ก็ใจมันรัก
อ้าวขี่บ่แม่ขี่บ่
น่าจะใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่แหละถ้ากินส้ม
ด่าเงื่อนจังเบิ่ง
ได้ผลอืม
ท้องแซ่บ
โอเคได้ลูกโอเคโอเคค่ะโอเคยายรู้ค่ะโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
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 อืมนั่น
ไปดูข้างหลังได้โอเคค่ะ
ผู้นี้ล่ะสิดาบก่อน
อืม
โตงงลงงงอยู่แม่
เบิ่งมันก็งง
บางทีก็ซองหมดแล้ว การเฮ็ดผู้นึงดันกับดันน้ำกัน
แล้วผู้นี้ก็สิตามนำ
อืม
บ่บ้านเอื้อยก่อนมานี่น้องก่อน
อันนี้ข่อยใส่พริกบ่เป็นนี่ข่อยกินบ่เป็น
อืม
ข่อยหวานเปลี่ยนรสชาติ
บ่ใช่พี่กินบ่ได้อะ
เด้อ
ใส่พริกจักหน่อย
มัน มันคือหยังก่อน
มันมันเป็นอะไรกันใส่พริก
บ่
เจ๊ได้มักหนึ่งมักต้มแกะ
อืม จับเส้นน้อยมันแซ่บ
มันคนมักเส้น จิก๋วยเตี๋ยวก็มักใส่ แม่บ่มักเครื่องบ่กินแต่
ขึ้นว่าลูกต้มยางบ่งข่อย
ต้มมาม่า
เตข่อยอันอันอันอ๋อคือเป็นไฟมาแมบมาแมบว่าไฟห้องปิดบอก
ได้มาม่ามาแต่ใส่บ่น่ะ
ก็นั่นเด้อันเส้นมีอันของอันดินเด้
บ่
โตเกียว
บ่ คนละเส้น
มื้อนึงก็ต้มไข่กิน ต้มไข่สามมื้อกันนะคะ ไม่รู้มาแม่ต้มให้
ขอบคุณค่ะ อ๋อนี่ยายไม่ทราบนะคะ คอนเสิร์ต
มึงจำบางชม
เฮ้ย ท่าท้ายข่อยแท้
พี่เด้
นี่ ท่าท้ายข่อย
พี่พี่
ไปแล้วไปแล้วไปไหนไหน
พี่ พี่
ไปทางไหน
บ่ได้พี่
บ่สองคนติ เอ้ยงง
เขาบ่เห็น
เมื่อคืนคุ้มตีแน่ไอ้วิทย์มาเจ้าเฮ็ดหยังข่อยตีเอาไปมาไตอีก ตามข่อยบอกให้เอาบักเขียบมาอย่าหามันสิเทียบพอดี
เอาไปกลับบ้านบ่
เพราะกลับบ้านนอนบ้านนะจ๊ะ
หาบ่เก็บแม่แม่ใบก้อนมือถูกจักหน่อยว่าได้กินมันเบิดแล้วมันบ่สุก
มากมากมาเสียบมันน้องบอย
อ๋อ
คันได้กินหยังก็จะกิน คันคันบ่หิวเนี่ยย่างไปตัวจังไดก็บ่กิน พักนึงกินแตงโมเนาะ แตงโม
วันหนึ่งซื้อมาหวานมาแซ่
พอกินกินแล้วก็แล้วก็สิเบื่อ
บแซ่บบัดไปซื้อบัดลุ้นจังไหนจังบ่แซ่บเจ้าเดียวอยู่แหละหยัง
แต่ว่าอิหยังก็ช่างที่เป็นผลไม้พื้นบ้านนี่แล้วมั้ง มะม่วงอกร่อง อย่างอ่ะเปรียบไม่อย่างอ่ะ อีกอันหนึ่ง แต่ห้องบานๆเขาเนี่ยหรอ
หลงรักเต้าแฝดน้องแฝดค่ะขอบคุณค่ะ คุณหมูมั่นคงสวัสดีค่ะ
เอ้าแม่มันก็ยืนท่าเดียวกันคือแท้ หันไปพี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งนะ
อืมเสียงมัน
ก็ยืนท่าเดียวกันคือคือ
เจ้าเห็นบ่บุนี่ ว่ามันเห็นอยู่บ่ ผู้เห็นอยู่น่ะเด้ในกล่อง
เออนั่นแหละเห็นพอดี
เห็นยังไงเดี๋ยวนี้ สวัสดีค่ะคุณวิลาสินีสวัสดีคุณโสรัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณ จุ๊บอะไรเนี่ย ภาษาอังกฤษแห่งต้องคอยเประยะหนึ่ง สวัสดีจ้าคุณยายคุณย่าด้วยนะคะ คุณสมพร
อืม
อืม
สวัสดีคุณย่าด้วยนะคะ
ขนมดอกแก้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า นี่ไงหมูมาแล้วหนู นี่ย่า
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
หมูไหมนี่
หมูหมูหมู
หนึ่งร้อยดวง
หมู ค่ะหมู หมู จริงหน่อยม่วน
ถ้าให้หนึ่งร้อยดวงนี้จะเป็นรูปหมูบ่
ค่ะ
อืมของแม่ยังไม่ได้เลยยังไม่ได้โบนัสแม่
พ่อ เหรอ อ๋อถ้าได้ปุ๊บอันเป็นงอสองคนนี่สิมาสิมาแล้วพอเขาพอหาย
ก็ได้ปกติ อืม
หายมากับม้าไหม
ผู้ส่งหายกับส่งหายไหม
เออหายอะไร เบิ่งทุกคลิปเลยติดเต้าแฝดค่ะ
ของก็ว่าอยู่มันต้องมีต้องมีโบนัสอย่างสักอย่างเลยเนาะจังได้
เจ
แต่ว่าของแม่เพิ่นน่ะได้ เพราะแม่ไม่ค่อยได้ไล่เธอ
นั่นหมูข่อยมาก หมู
เออเจ้าไล่ไปเมื่อเช้าเนี่ย
บ่อันเฮ็ดหยังจักแนวว่ากับบ่าย
มาเอามาที่เดี๋ยวค่อยจบเดี๋ยวมาแล้วยายมาแล้ว เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วดีใจนี่แหละดีใจดีใจหาย น้องเพชรว่ะน้องเพชรว่ะหาย เออก็ดีใจเลยต้องผู้เฒ่าก็ดีใจเนาะเจ้าตัวมานี่เห็นบ่นี่ ดูตลอดขอบคุณค่ะ
สั่งเจียวข่อยนั่นน่ะ
อืม จำไม่เห็นเนี่ย
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเอาไปตอง
เนี่ยรถเนี่ยก่อนลงไป
อ๋อน้องไม่ใส่เสื้อเพราะว่าน้องเปียกเสื้อเปียกก็เลยถอด
เสียแขนเปียก
สิไปอาบน้ำห้องน้ำบ่ว่าง
ไปอาบน้ำ
มาอาบอาบน้ำ
อัธชัยอาบน้ำสองชั่วโมงแล้วค่ะ
กินส้มอืม
แม่แม่สีนวล
เสือเปียก
ยายา
จ้า สวัสดีค่ะ
มาแล้วมาอีกแล้ว
รอไอ้ไอ้ถอดเสื้อให้ร้านสิอาบน้ำเพิ่นเฮ็ดเปียกเพิ่นกินบักสมพี่น้อง
นี่หมกส่งมาสามหน่วยแล้วนี่เบ้งเบ้งเรียบร้อย
อันบ่แม่นบ่แม่นบ่ตั้งบ่นุ่งให้เด้บ่ได้แก้โดนแป๊บเดียว รอหน้าเพิ่นออกจากห้องน้ำแล้วก็สิเข้าอาบน้ำ
เต้าแฝด
เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่เพราะว่าเพิ่นกินข้าวแล้วมันก็อยากเปื้อนแน่
ดูตลอดค่ะขอบคุณค่ะ
แขนเปียกเอิกเปียกจังซี่นะก็ต้องเทก็ต้องเอาออก ยันมันซึมเข้าไปทางในมันสิเหนียว
ยายหนูว่า มันก็จะมันคือดองเนาะปะนะ ยายหนูว่ามันค่อยคือกัน
ก็เจ้า
อืม
ก็เจ้าว่านี่อะไรก็ว่าโอ้ยจำมันเด็กกันคักแก่มันว่า
อืม แม่แต่เราบ่เฒ่าเด้ เอิ้นพี่สาวก็ได้เด้เพราะว่าเราเราหน้าตาเรายังยังยังตึงแบบนั้นเลย เราบ่ทันได้เฒ่าซ้ำข่อยซ้ำ
เพราะท่านในเฒ่าพี่น้องแต่ว่าหกสิบหกแล้วค่ะ
อืมหกสิบหกข่อยห้าสิบหนึ่ง
แต่ว่าหงอกบ่ทุเสร็จแล้วที่ผมยองไปซื่อ
มื้อนี้ไปสระผมบ่
ไปทุนอกข่อยตายแต่หมู่บ้านนี่ก็ต้องอยู่ไปส่ง
เห็นละ สิไปสระก่อนค่ะ แข็ง เฮาสระไว้มันก็สิได้อยู่ประมาณ
สอง
สองมื้อ สระไหม
สองมือมันมาคือสายอยู่บ้าน สามสี่มือก็ไปล้างเที่ยว
มาแล้วมาอีกแล
โอ้ขอบคุณหมูมาอีกแล้วมาอีกแล้วค่ะ
้วห้าสิบดวง ขอบคุณค่ะขอบคุณดาวนะคะหาย ขอบครอบครัวอุ่นขอบคุณค่ะคุณนิ่มนวล
เป็นพี่น้องเอ้ยคันเขาบ่มากก็บ่มีหมู่เว้าดอกก็อยู่สองมาข่อย คันมากสิก็พ่อมีหมู่ได้ละหยอกหลานแหน่พ่อคลายเครียดจังหน่อย
มาอีกแล้วย่า
คันเขา คันเขาอัน ไปเถอะนั่งตกหม้อคือนอนเขาอยากไปก็ไปบ่ได้ก็หลานก็เฮ็ดงาน
อืม อืม
ชั่วเขาสิว่างพาไปพี่น้องเอ้ยน้องมัดเฮ็ดงานเทิงโรงแรมเฮ็ดงานเทิงบอสแช่ ชั่วเขาสิว่างจังซี่ก็พี่แพ็คของแล้วค่ำก็จังพายายไปก็มี
คันสิคันสิไปกับย่านหน้าโทน้ำหนนะ
อืมยันสิไปก็ยันนาโทนำ
อันตะวันย่างออกปุ๊บไปธุระนี่โทรเลยเด้เพิ่นว่า
เออ ขี่รถออกไปบ่ทันได้ฮอดเกินทางนี่
อ่า ได้กลับขึ้นมา
อันอยู่ไสลูก ก็ได้กลับขึ้นมาหางเกีย หางเกียกันเฮาได้บอกแต่เช้ากันได้บอกล่วงหน้าแกก็บ่ว่าดอกว่า
อืม สายลุยมัดมัดสายลุย
อืม มัสยาอย่างเฮ็ดทุกอย่าง
บ่ต้องห่วงหยังพี่น้อง บ่ห่วงความสวยบ่ห่วงหยังอาบน้ำล้างหน้าบ่ได้เบิ่ง
อืมบ่ได้เป็นบ่ได้เป็นสาวน้องเขาจอยออกพอแล้ว ตื่นขึ้นมาคืออาบน้ำแต่งตัวมาเฮ็ดงานเลย ขับรถได้เบิดทุกอย่าง
เปลี่ยนท่าไปบ่
บ่
คนใส่เสื้อท่านได้เปลี่ยนท่าอยู่ คนนั้นเปลี่ยนท่าแล้ว เดี๋ยวไปแก้มลิงเพิ่นออกพุ่น
แต่มีลูกมีหลานก็บ่ได้หยอกพี่น้องเอ้ย ลูกมีหลานก็บ่ได้หยอกกัน
นี่หนูก็โทรมาอยู่เมื่อคืนนี่ยังบ่ได้รับ
อืม
นี่ล่ะคือฮอดคือกันเดี๋ยวเราก็ได้
แต่ของเสือมาเลี้ยงเองกับมาบ่ได้เพราะว่าบ่แข็งแรงซ้ำแม่แตนเรา แม่แตนเราก็ปอบกับปับ คนปราบเปียวที่สุดเด้ เขาก็เงินไล่อยู่เด้เราเลี้ยงได้นี่
กำลัง
ข่อยไปห้างเสียของข่อยบ่อุ้มมาหลานนี่แต่ว่าข่อยไปเห็นเขาก็ดีใจ
น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นแล้วจะน้อยละจะน้อยก็ยังว่า
อืมน้ำหนักน้ำหนักหลานกับเพิ่ม เอาบ้านจมน้องเพชรเอานายแม่จมบ่ขึ้นเอาแน่
อืม <laughs>
ได้บอกลูกเอานายแม่จมบ่ขึ้นเอาลูกแม่นี่แม่ว่า
สิบเอ็ดสิบเอ็ดจุด จุดห้าสิบเอ็ดจุดสี่ น้ำหนัก
ไปฉีดยาวัคซีนมาบ่ไข้บ่หนาวเลยพี่น้องเอ้ยเล่นเลยมาหอดยาเล่นแล่นทวนทวน
อืม
บริเวณเฮียนกว้างๆนี่แล่นว่าซั่นบ่มีนั่ง
no นะ no นะ no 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 บอกให้ no ให้ no ให้ no ฟังเหรอคะ no no ไม่นะคะ no ไม่
หลานข่อยกัดกัน
อืม
บอก
แม่แตนบ่ได้รู้เรื่องอยู่แม่แตนหอดหลานแล้ว
บอก ข่อยฮู้อยู่แต่ว่าข่อยก็แยกบ่ทันเด้ ซัวข่อยสิไปฮอดที่แขนมุนหรอกอีหนึ่ง
แล้วแล้วแล้วทีนี้ อ่า
ข่อยซ่าเนาะ
เออไปจ้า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 แล้วตัวเองเป็นคนก่อต่อไปนะต่อไปนะระวังตัวนะลูก เออได้ค่ะ ไปไปอ่ะเดินด้วยกัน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 
ไหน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 ดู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 น้องเพชรดูเกิดอะไรขึ้น
โอ้โห
เต็ม เต็มจะได้ล่ะถือตีล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยายปิดไลฟ์ก่อน
โอ้ยลูกหลานสาวข่อยถือกัดแล้ว
ยายปิดไลฟ์ก่อนนะคะ ยายจะไปอาบน้ำให้หลานแล้วนะคะ
จ้าจ้าน้องมัดเด้อ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณดาวแปดร้อยสิบห้าดวง
ขอบคุณค่ะ
คน ขอบคุณค่ะ
ใส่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 กระดาษถือกัดแล้ว
มองตาก็รู้ใจ มองใครล่ะจะไม่รู้จริงจึงก็จะเจอจึงจึงก็จึงเจอจึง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 
แล้วล่ะ
ไปแล้วค่ะ